มากันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกันบ้างนะคะ เช้าวันนี้ค่ะ ทนายรณรงค์ได้เข้ามายื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อที่จะให้จับเน็ตไอดอลนะคะ ที่ได้มีการโฆษณาเชิญชวนให้ไปเล่นการพนันออนไลน์ค่ะ เช้าวันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติทนายรณรงค์แก้วเพชร จากการเฝ้าติดตามธุรกิจชนิดนี้ พบว่ามีการทำงานเป็นเครือข่าย ซึ่งจะใช้บุคคลที่มีชื่อเสียงหรือว่าเน็ตไอดอลในการทำหน้าที่โฆษณา เชิญชวน โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเยาวชนนะคะ เนื่องจากเป็นกลุ่มที่ใช้สื่อออนไลน์กันมากที่สุด ส่วนทางด้านของนางสาวกาญจนาวิจิตรบูรพาหัวหน้าสำนักสนับสนุนการลดปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพ สถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยหรือยท.ได้เปิดเผยแบบนี้ค่ะ จากผลสำรวจพฤติกรรมของเด็กและเยาวชนจำนวนกว่า 1,089 คนเกี่ยวกับการใช้สื่อออนไลน์ พบว่าในช่วงที่อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยมีเว็บพนันเพิ่มขึ้น 440 เว็บไซต์ รวมถึงพบว่ามีผู้ใช้ Facebook ที่เป็นเน็ตไอดอลจำนวน 167 ราย และ Facebook Fanpage กว่า 100 เพจค่ะ ที่ได้รับโฆษณาให้กับเว็บพนันออนไลน์นะคะ นอกจากนี้ทางด้านของทนายรณรงค์เนี่ยได้บอกว่าตัวของทนายเองได้รวบรวมข้อมูลเน็ตไอดอลที่โฆษณาเชิญชวนประชาชนเข้าเล่นการพนัน พบว่ามีกว่า 200 คน โดยในจำนวนนี้มีบุคคลที่มีชื่อเสียง ชื่อย่อก็คือเสี่ยปอปารวมอยู่ด้วยนะคะ จึงได้นำหลักฐานทั้งหมดที่มอบให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในวันนี้ และต้องการให้ตำรวจเนี่ยดำเนินการปราบปรามอย่างเข้มงวด เนื่องจากการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดพรบการพนันและพรบคอมพิวเตอร์ ทั้งนี้สำหรับการยื่นเอกสารในวันนี้ ก็มีพันตำรวจเอกวิชัยศรีซิวสิริกุล รองผู้บังคับการกองบัญชีในฐานะเวรกองอำนวยการ ได้เป็นผู้รับหนังสือเพื่อนำเรียนผู้บังคับบัญชาต่อไปค่ะ
ตำรวจไม่สามารถดำเนินคดีต่างประเทศได้ทำให้การพนันออนไลน์ไม่สามารถเอาผิดได้ถ้าเซิร์ฟเวอร์ตั้งอยู่ต่างประเทศ ปัญหาไม่ใช่แค่นั้นครับ ปัจจุบันเนี่ยกลุ่มเจ้ามือการพนันเนี่ยเจ้ามือบ่อนเนี่ยเขาใช้วิธีให้คนดังคนเด่นในโซเชียลเนี่ยโฆษณาเว็บพนันให้ทำให้มีเด็กเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาร่วมเล่นกันเยอะมากขึ้นคำถามก็คือ ตามพรบการพนันมาตรา 12 ผู้ใดจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่น มีโทษทางกฎหมายสูงสุดจำคุก 3 ปีปรับไม่เกิน 5,000 บาทแล้วทำไมวันนี้เรายังเห็นคนเด่นคนดังเอาเว็บการพนันมาแปะในโซเชียลไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย อันเนี้ย ถึงต้องมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาถามว่าตกลงจะจับหรือจะไม่จับ ถ้าไม่จับ เดี๋ยวทนายคู่ใจจะได้ไปรับโฆษณารีวิวเว็บพนันบ้างเพราะรายได้มันดีเหลือเกิน วันนี้เอาข้อมูลของเน็ตไอดอลเนี่ยประมาณ 200 กว่ารายชื่อมามอบให้กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อหวังให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยช่วยเหลือเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไป ไม่ให้เข้าถึงการพนันออนไลน์ เมื่อเราจับต้นตอเว็บไม่ได้ เราจับคนเชิญชวนได้ก็ยังดี นอกจากนี้นะครับ อันนี้นะครับคือข้อมูล 200 กว่ารายชื่อที่เราเตรียมจะเอาไปให้กับท่านผบตรนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราขาดเจ้าภาพครับ เมื่อวานรัฐมนตรีดีก็บอกว่าจะสั่งปิดเว็บการพนัน วันนี้เรามาที่สตช.ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมีการขับเคลื่อนต่ออาจจะไปที่กระทรวงดีหรือไปที่กระทรวงมหาดไทย เพื่อไปทวงถามว่าตกลงเราจะจับหรือไม่จับคนโฆษณาเว็บพนันออนไลน์ เพราะรายได้มันเยอะ วันนี้ ในรายชื่อในปึ้งนี้ แน่นอนมีคนดังด้วย เสี่ยปอของเราก็อยู่ในนี้